จริงๆพอน้องๆโตขึ้นรับงานง่ายไหมคือไหมคะพี่เดียเวลาพี่แม่ก็ได้เวลาทำงานอะไรเงี้ย
แป๊บนึงคำถามดูสวนทางกับสิ่งที่เป็นอยู่
เดี๋ยวค่อยเอานะครับแป๊บนึง
รับงานง่ายอยู่ รับงานง่ายไหมฮะ
ง่ายสุดๆง่ายสุดๆก็เราก็ก็เลือกงานที่เราคิดว่าเหมาะกับเขาแล้วก็คิดว่าเขาไปแล้วก็มีความสุขด้วยไปถ้าไปอะไรที่มันมันมันไปแล้วเขาเขาไม่เหมาะไม่ enjoy แล้วก็ก็คงไม่พาไปฮะแต่แบบนี้คือยังไงเขาก็ดูประจำอยู่แล้วแหละ Disney Hotstar นั่งอยู่บ้านก็ดูทั้งแอนิเมชันทั้งหนังกับที่เป็นครอบครัวบางทีก็นั่งดูคนเดียวกับ nanny อย่างนี้เออก็ก็ก็ happy ดี
อย่างนั้นวันนี้พอเขาเริ่มรู้เรื่องเขาอยากเป็นเหมือนพ่อหรือแม่ว่าพ่อเป็นพิธีกรแม่เป็นนักร้องเขาอยากเป็นอย่างนั้นไหมหรือว่า
ก็อย่าง <laughs> อย่าง
เพราะที่คำถามมือเอาใจเลย
ไม่อย่างอย่างวันนี้ก็ก็แปลกใจเหมือนกันที่ไปยืนอยู่ข้างหน้าแล้วบอกให้ร้องเพลงเดมี่ก็ร้องเลยแบบไม่คิดอะไรแล้วก็ร้องเป็นท่อน Let it go Let it go <laughs> ใช่ไหมคะเป็นเพลงโปรดหนูใช่ไหมลูก
ไม่ใส่ เลือด
คนนี้เหมือนจะชอบร้องเพลงนะเดมี่เหมือนจะชอบร้องเพลงดิแลนก็ดูก็ไม่ค่อยอินเท่าไหร่แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเขาก็ปล่อยตามธรรมชาติของเขา
ใช่ เด็บ เออ เขาชอบเล่นกีฬาแล้วเด็กผู้ชายก็อาจจะชอบแบบ
ชอบกีฬา
แนว outdoor อะไรอย่างงี้มากกว่า
ใช่ไหมครับอายุเก็บเหรอ
เราช่วยเลี้ยงน้องคนเล็กกันยังไง
ตอนนี้ก็ก็ช่วยเลี้ยงน้องคนเล็กอยู่ดีแลนด์ดิออนทำอะไรอยู่ตอนนี้ลูก
นอน
นอน
นอนกินนม What's Dion doing Demi?
You're playing.
Dion's playing
เออ
ก่อนหน้านี้เพิ่งไปเที่ยวกันมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็เพิ่งเพิ่งกลับกันมาจากญี่ปุ่น ก็เป็นทริปแรกที่ที่พาคนเล็กไปต่างประเทศด้วย แล้วก็ขึ้นไปที่ฮอกไกโดอะค่ะก็สนุกสนุกแต่เหนื่อยมากแทบไม่ได้นอนไม่ได้มีเวลาพักเลย
ความกระเตงเป็นยังไงบ้างความกระเตง
เหนื่อยมาก เหนื่อยที่สุดคือ
คนของเหมือนย้ายบ้านไหมคะ
ขนาด อ๋อคนเหมือนเหมือนเปลี่ยนที่เลี้ยงลูกอ่ะ คือคือแทบไม่ได้นอนไม่ได้ไม่ได้ทานข้าวแบบเป็นมื้อแบบจริงๆจังๆอะเพราะว่า
เหนื่อยมากมาย
ใช่
ต้องแบ่งกันวิ่งตามจับยังไงอะฮะ
ก็นี่ขนาดมีทั้งตายายแล้วก็แนนนี่หนึ่งแล้วก็คือผู้ใหญ่ห้าเด็กสามก็ยังแบบ
เออ ไม่ทัน
แทบไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
จริงๆเรามีความกังวลไหมเพราะลูกคนเล็กขึ้นเครื่องครั้งแรกเขาจะกลัวร้องไหมเพราะว่า
ก็ก็มีมีหวั่นหวั่นบ้างแต่ว่าผ่านมาแล้วสองคนก็จะรู้ว่าพอเครื่อง take off หรือ landing เนี่ยจะต้องให้เขากินอะไร น้ำนมขนมหรือให้นอนจะรอดค่ะ
อืมต้องวางแผนต้องวางแผน
ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะก็ก็เป็นเป็นวันเกิดพอดีก็เลยได้ไปฉลองที่นั่นด้วยค่ะ
เป็นไงวันเกิดปีนี้พี่แมทเซอร์ไพรส์อะไรยังไงบ้าง
คุณพ่อให้อะไรบ้างไหมครับหรือให้อะไรเพิ่ม
เป็นวัน เป็นวันเกิดที่วุ่นวายมากที่สุดคือแทบจะไม่ได้เป่าเค้ก
<laughs> ก็ก็ให้ให้นิดนึงให้นิดนึงให้ให้เซอร์ไพรส์เป็นเป็นเค้กที่ญี่ปุ่นนี่แหละฮะ <laughs> เป็นของหวานหวานหวานก็
ในของหวานมีเช็คมีอะไรอย่างงี้ไหมฮะพี่แมท
พอพอพอตัดปุ๊บ
มีเช็คเหรอ
เออ
เจอแบบเจ็ดหลักอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยมีไหม้
โอ ก็จริงๆแล้วอยู่อยู่ที่ทาง <laughs> ยังคงรอต่อไปรอต่อไป <laughs> แต่จริงๆแล้วก็ไปถือว่าเป็นทริปที่เราก็ก็เป็นทริปวันเกิดแหละที่ไปก็มีความสุขถึงจะเหนื่อยแต่ยังไงก็ก็คุ้มแหละเพราะว่าเดียเขาเขาอยากไปดู ทุ่งลาเวนเดอร์ที่ที่ญี่ปุ่นมานานมากหลายปีเป็นเป็นสิบปีแล้วไม่มีโอกาสไปแต่ว่าปีนี้โอเคก็ตั้งใจไปเหนื่อยแต่แต่คุ้มเพราะว่าเดียได้ดูเด็กๆก็ได้ชมเป็นครั้งแแรกด้วยก็ happy
แล้วก็กินกินไอติมกันแบบทั้งวันค่ะ
ดอกไม้สวยไหมคะที่นั่น ดอกไม้สวยไหม สวยสวย
อ่าสวย <laughs> ตอบในใจ
สวย
อ๋อเหรอ
สวยมั้งสวยมั้ง
เออ ไม่กับตอบในใจเดมี่ตอบในใจ อย่างนี้ทริปหน้ามันสามารถเป็นไปได้ไหมคะหรือว่านานๆทีพอสำหรับครอบครัวเรา
<laughs>
ก็ดูดูที่ความเหนื่อยที่อยู่กรุงเทพก่อนละกัน ถ้าสมมติว่ารู้สึกว่าอ่ะโอเค ตอนนี้พักพักพักผ่อนได้โอเค ได้นอนบ้างก็อาจจะพอมี energy ไปต่อได้
ใช่ใช่ใช่แต่ยังไงเราเราสาย adventure อยู่แล้วแหละเราก็ต้องต้องหาหาโอกาสไปแหละ ไม่ว่าจะเป็นเป็นเอ่อต่างประเทศหรือว่าหรือว่าภายในประเทศต่อไปอาจจะขับรถไปไปแถวนี้
ค่ะ
แต่ด้วยช่วงนี้คือลูกปิดเทอมพอดีด้วยค่ะ
แหละ
ก็เลยพยายามหากิจกรรมให้เขาทำ
ใช่
อย่างเห็นบ้านเราเองก็เป็นแบบบ้านที่แบบว่าลูกค้าสนใจแบรนด์ต่างสนใจเยอะน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังรับงานยังไงบ้างคะให้น้องๆเองอย่างเงี้ยค่ะพี่เดียพี่แมท
ก็ ถ้าเป็นเป็นโฆษณาอย่างนี้เหรอฮะก็ก็คงเป็น
อืม
Product ที่คิดว่าว่าเหมาะกับเรา แล้วก็เขา
อืม
เอ่อใช้จริง
ค่ะ
เด็กต้องใช้จริงแล้วเราก็ต้องต้องใช้จริงเราต้องต้องเป็นอะไรที่มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเรา
อืม
ก็ก็ก็เลือกดูครับ จริงๆก็ก็ก็โชคดีที่มีมีแบรนด์อ่าสนใจเราเราเยอะเหมือนกัน แล้วเราก็ก็ก็ใช้จริงแหละถือว่าเราได้ได้ได้พาเด็กไปเจอประสบการณ์
เออ เออ
กับกับสิ่งที่เราเคยทำมาเป็นสิบสิบปีแล้ว
เออมีปฏิเสธไปเยอะไหมคะพี่แมทอย่างบางตัวเรามองว่าเอ๊ะมันไม่เหมาะกับลูกเราหรือจังหวะโอกาสมันไม่ยังไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็มีมีบ้างครับมีบ้างครับ
อืม อย่างน้องๆดูท่าดีเป็นไงคะไปได้สวยในวงการตามพ่อแม่ไหมหรือยังไง
คือเดียว่าสำคัญที่สุดคือต้องดูว่าลูกอะชอบหรือเปล่า
ไม่
คือเราเราเองก็ไม่ได้อยากจะแบบไปยัดเยียดให้เขา แต่ว่าถ้าดูแล้วเขาชอบ เราก็ส่งเสริมในทุกๆด้านที่เขาชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยอยากให้เขาได้
ใช่
ลองหลายๆหลายๆอย่างทำหลาย ๆ อย่าง ถ้าเขาชอบอันไหนเป็นพิเศษเราก็
อืม
สนับสนุนไปในทางนั้นเลย
ใช่ใช่คือบันเทิงมันก็แค่แค่ส่วนหนึ่งที่เหมือนเออเขาไปทำงานกับเราหรือว่าถ่าย YouTube ก็ถือว่าเป็นเหมือนเป็นเป็นกิจกรรมแบบสนุกสนุกมากกว่าไม่ได้คิดว่าเป็นงาน
ใช่
อ่าแต่ว่าอื่นๆเราก็ก็ยังเน้นก็คือยังไงก็เน้นเรียนอยู่แล้วแหละเรียนแล้วก็เล่นกีฬาแล้วก็เก็บประสบการณ์ในในทุกๆด้านเลยที่ถึงจะเป็น
ก็ยังคงความให้เขาได้ใช้ชีวิตในวัยเด็กของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
ใช่
ให้เด็กได้เป็นเด็กอ่ะ
ใช่เพราะจริงๆเราก็ไม่ได้อยากจะให้เขาอยู่อยู่หน้ากล้องตลอดเวลาถ้าถ้าสังเกตคือเราก็อยู่ที่บ้านเราก็ไม่ค่อยไลฟ์สดไม่ค่อยอะไรกันเราก็จะเน้นเป็นเป็นโอกาสโอกาสเป็นเป็นวันๆไปอย่างเงี้ยอ่าที่เหลือก็ปล่อยเขาเล่นไปซนๆไป
อืม เออๆอา อืม
ตีกันในบ้านนู่นนี่วิ่งเล่นกันทะเลาะกันแล้ว
เออๆๆ
ตามภาษาเด็ก
ก็แล้วแต่ก็ตามธรรมชาติ
พอไปญี่ปุ่นสามคนแล้วทำให้คนที่สี่ไม่คงไม่มาแล้วใช่ไหม
มันต้องมีไหมหรือว่ายังไง
โอ้ no
คือพอแล้ว
อ่ะอยากให้อยากให้พี่แมทธิวตอบก่อนกับคนที่สี่
<laughs> โอ้โหไม่ทันแล้วไม่รู้จะพูดอะไรแล้วตอนนี้ <laughs> โดน
ไม่เพราะก่อน
ดักดักหน้า
เพราะก่อนหน้านี้พี่พี่ได้บอกว่าจะให้พี่แมททำหมันแต่พี่แมทบ
คนที่
นี่ไงของขวัญวันเกิดเดียไม่ได้ขออะไรมากเลย
อกว่าเอาไว้ก่อน ขออะไรคะขออะไรคะ
ไปเดี๋ยวเดียพาไปนะคะแพ็กเกจพิเศษ
ของขวัญให้ใคร
ของของขวัญภรรยาไงอ่า
อ๋อ นี่เรื่องนี้แหละโห นี่ของขวัญใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่มาก
ใหญ่มากๆเลยนะ
ได้ไหมคะพี่แมท
เดี๋ยวจะก็เดี๋ยวลองดูครับลองดูครับลองดูครับ ก็ open ครับภรรยาขออะไรนะผมก็ไม่เคยปฏิเสธอยู่แล้วแหละใครจะไปกล้าโห
อา แสดงว่า
อ้าว
นี่ใครจะไปกล้านี่เห็น
อ่ะแต่ที่พี่แมทขอลูกคนที่สี่โอเคไหมพี่ลิเดีย
โน เอาสามคนนี้ก็แทบจะไม่มีเวลาทำอะไรอยู่แล้วค่ะ
แต่เมื่อกี้แสดงว่าเป็นคำตอบของพี่แมทแล้วนะว่าพี่แมทยอมทำ
พี่แม่ยอมพี่แม่ยอม
เหมือนยัดเยียดต่อหน้าทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวหาเวลาเดี๋ยวหาเวลา
ไม่แบบก่อนนี้พี่แมทบอกว่าแบบขอไปปรึกษาไปคุยไปเจรจาก่อนเผื่อพี่เดียใจอ่อนอะไร
เออ
ก็ยังไงก็ต้องมีมีมีการการศึกษาแหละ สิ่งที่เราจะทำจะเป็นหมันหรือจะเป็นเอ่อคนที่สี่ไงก็ต้องต้องไปศึกษาข้อมูลก่อนว่า
แสดงว่าที่พี่แมทยังไม่ยังตอนที่พี่แมทยังไม่ทำอ่ะก็คือยังมีลุ้นอยู่ว่าอาจจะพี่เดียยอมใจอ่อน
ไม่
<laughs> ก็ ไม่ได้ขนาดนั้นคือเอาเอาเอาจริงตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่ใน plan นะฮะคือไม่ได้อยู่ใน plan แหละเราก็เหนื่อยก็เหนื่อยจริงๆแหละสามคนคือก็ก็ก็สนุกคือทุกวันก็แทบจะไม่มีเวลา
เออ
เหลือทั้งทำงานทั้งทั้งเลี้ยงลูก แต่ว่ามันก็เป็นก็เป็นสิ่งที่เราเราชอบใจรักอยู่แล้วแหละไม่งั้นคงไม่มีลูกถึงถึงสามคนใช่เดี๋ยวนี้กันก่อนนะคะ
ค่ะ สามคนเออ อ่ะ
แค่นี้ก็เยอะแยะมากแล้ว
ค่ะ
ตอบเหมือนตอนก่อนมีคนที่สามก็ตอบอย่างเงี้ยสุดท้ายก็มีคนที่สาม
ใช่ได้ <laughs>
คนที่สามมาแบบไม่ทันตั้งตัว
โอเค
ต้องต้องต้องรอดูครับต้องรอดู
โอเค
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิทผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน